เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free Program ฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีมีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่ากันแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ถึง 31 มีนาคม 2568 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
<laughs> ยังอีกยังอีก ยังอีก เห็นหน้ากันแล้ว กรุณา อย่านิ่งดูดายนะครับ ไม่ต้องปั้นวัวปั้นควายให้ใครเล่น เห็นหน้ากันแล้ว ช่วยขอความกรุณานิดนึง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน มีปุ่มเหี้ยอะไรให้กดนะครับ ช่วยๆกดไว้หน่อย เพราะว่าช่วงนี้ นะ เงียบเหงานิดนึงเป็นสัปดาห์ของทีมชาติ ไม่คึกคักเหมือนตอนฟุตบอลสโมสรเตะกันนะครับ มันก็เลยดูแล้วซึมๆเศร้าๆ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe นะ มีอะไรให้กดกดไว้ก่อน แล้วก็ช่วยสนับสนุนช่วยบอกต่อกันด้วยใช้วิธีแบบสมัยโบราณอนาล็อกบอกต่อกันไปเลย วันนี้เนี่ยนะครับ จริงๆอ่ะผมอุตส่าห์ เตรียมเรื่องของพวกพี่ๆนะก็ ว่าจะพูดถึงกรณีที่3ดาวเตะดังของหงแดงอย่างโมซาลาห์เฟอร์จิลฟานไดแล้วก็ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยไม่ต่อสัญญาแล้วย้ายทีมออกไปจากลิเวอร์พูลทั้ง3คน แล้วพวกพี่ๆจะทำอย่างไรในฤดูกาลหน้าควรจะหาผู้เล่นนะครับคนไหนมาทดแทนหรือจะใช้ใครอะไรยังไงตอนแรกเนี่ย เตรียมเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่มีอันต้องขอยกไปในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปก่อนแล้วกันนะครับ สืบเนื่องจากว่ามันมีข่าวด่วนข่าวใหญ่จริงๆก็ ไม่ถึงกับด่วน แต่ก็ ไม่ใช่ข่าวใหญ่อะไรมากมาย แต่อ่านแล้วมันก็รู้สึกแบบกระอักกระอ่วนยังไงไม่รู้นะครับเป็นข่าวจากสื่อ ที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับถือว่าเชื่อถือได้ อย่าง The Athletics นะครับคนเขียนข่าวนะครับหรือผู้สื่อข่าวที่นำเสนอข่าวนี้ ก็มีชื่อเสียงเช่นกันคือเดวิดออนสตีนนะฮะเขาชื่อเขาอ่านว่าออนสตีนนะครับอย่าไปเรียกเขาว่าออนสตีนนะฮะไม่ใช่นะฮะออนสตีนไม่ใช่ออนสตีนนะแต่ถ้าพูดช้าๆก็ออนสตีนนะอะไรแบบนี้ The Athletic นะครับโดยเดวิดออนสตีนก็รายงานนะครับว่าเป็นข่าวที่น่าตกใจเขาบอกว่า สโมสรฟุตบอลเชลซีครับ พร้อม <laughs> นะ พูดแล้วเนี่ยเห็นไหมสโมสรฟุตบอลเชลซี ไม่เอาเจดอนซานโชแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะจ่ายค่าปรับ ให้กับต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นจำนวน5ล้านปอนด์คือมึงเอาไปเลย5ล้านปอนด์แล้วมึงเอาเจดอน the Freedom ซานโชของพวกมึงกลับไปด้วยโอ้โหอ่านแล้ว ผมอ่านแล้วแบบเชี่ยอะไรเนี่ยไม่เอากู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 ไม่ได้อยากได้คืนมึงเอาไปแล้วมึงเอาไปสิอ่ะ ว่าแล้วนะครับเท้าความกันนิดหนึ่ง เมื่อตอนต้นฤดูกาลนะครับเจดอนซานโชเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ถูกปล่อยยืมไปให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าชิงชนะเลิศ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับจบฤดูกาลก็ กลับมา อยู่กับแมนยูภายใต้เอริกเทนฮากมีข่าวว่า ปรับความเข้าใจขอโทษ ขอโพยอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยโอเค นัด ชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์เจดอนซานโชได้ลงนะครับเป็นตัวสำรอง นะแต่ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมอะไรมากก็คือพูดง่ายๆว่าต่อให้เคลียร์ใจกับเอริกเทนฮากแล้ว แต่กุนซือชาวดัตช์นะครับก็ ไม่ได้เอาดาวเตะผู้นี้อยู่ในแผนการทำทีมว่างั้นเถอะ นะหรือพูดง่ายๆว่าเจดอนซานโชเนี่ย ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮาก นะจังหวะเดียวกันนั้นเอง เชลซีก็ ยื่นมือเข้ามานะครับเข้ามาขอยืม คือเขามองว่า เจดอนซานโชไม่มีประโยชน์ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการทำงานของเอริกเทนฮาก แต่เชลซีมองว่านักเตะผู้นี้น่าจะมีประโยชน์ต่อทีมตัวเองนะครับจากการทำงานของเอนโซมาเรสกาอะไรประมาณนั้น ว่าแล้วทั้งสองฝ่ายก็ตกลงทำสัญญายืมตัวกันนะครับ โดยมีเงื่อนไขคือเป็นสัญญายืมตัวแบบบังคับซื้อ นะบังคับซื้อก็หมายความว่า ยืมไปก่อน นะเอาไปใช้ก่อนแล้วจบฤดูกาลนะครับค่อยจ่ายตังค่าตัว ก็ค่าตัวของ เจดอนซานโชนะครับคือประมาณ 20 ถึง 25 ล้านปอนด์ตีกลมๆไปก่อนแล้วกันว่า25 ล้านปอนด์โอ้โห แมนยูนี่ ตอนกระชากตัวมาจาก เสือเหลือง นะฮะ โดนไป7 มิบ <laughs> โดนไปอ่านเลยเพราะตอนนั้นจะเอานะให้ได้นะตอนนั้นก็โดนไป7 มิบนะเซ็นสัญญากันยาวเลยนะครับ เล่นไปเล่นมากลายเป็นว่าฟอร์มตกแบบ พวกภาพ นะไม่สามารถที่จะแผลงฤทธิ์ได้เหมือนตอนที่ เล่นอยู่ในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันคือโอ้โหไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ นะเล่นไม่ได้เลย นะครับค่าตัวก็ตกลงไปอ่ะสุดท้าย นะก็ปล่อยให้เชลซียืมตัวไปพร้อมออปชั่นนะครับบังคับซื้อก็คือเอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจ่ายเงินทีหลังบังคับซื้อทีหลัง เจดอนซานโชขอโทษนะฮะเปิดตัวเนี่ย ตูมตามนะฮะเปรี้ยงปร้างฉูดฉาดเร้าใจดีนักแล3เกมแรกที่ลงเล่นให้กับเชลซี แอสซิสต์3ครั้ง นะเกมแรกแอสซิสต์เกมที่2แอสซิสต์เกมที่3แอสซิสต์โอ้โหตอนนั้น นะเด็กผีอยู่ไม่สุขเลยโดนทั่วทุกทิศทางมากันเต็มเลยนะฮะพวกพี่ๆก็ผสมลงมาเขาด้วยนะฮะผมจำได้เลยนะโอ้โหเป็นไงล่ะนี่ไงนักบอลแม่งไปถูกกดขี่ถูกกดดันไปอยู่ในเครื่องแบบปีศาจแดงนะครับนี่ไงไม่มีคู่มือใช้งานตอนนี้เป็นอิสระแล้ว นะพูดง่ายว่า มันเหมือนการจุดระเบิดของเจดอนซานโชการจุดระเบิด กับชาติมาเกิดใหม่อ่ะ แต่ไปดูนะครับไอ้3แอสซิสต์จาก3เกมแรกที่ซานโชทำได้เนี่ย มีอยู่1แอสซิสต์นะผมเห็นนะ เกมที่บุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ด3-0นะเกมนั้นน่ะเจดอนซานโชแอสซิสต์ นะครับด้วยการ จ่ายบอลให้ นิโคลัสแจ็กสัน กองหน้าของเชลซีบริเวณ แถวแถวกลางสนามกึ่งกลางสนาม เจดอนซานโชเนี่ยได้บอลทางซ้ายนะครับได้บอลอยู่ทางซ้ายแล้วก็จ่ายให้เนี่ยระยะประมาณ 3-4 เมตร ไม่ถึงด้วย นะประมาณ3เมตร นะครับ 3-4 หลาอะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนเราลงไปเล่นเตะบอลน่ะตอนเย็นน่ะ แล้วเราก็เพื่อนเราอยู่ใกล้ๆอ่ะเราเล่นง่ายไงเราจับบอลปุ๊บเราก็จ่ายให้เพื่อนเราแต่เพื่อนเราเก่งไง เพื่อนเรามีความเร็วเพื่อนเรามีความสามารถเฉพาะตัวสูง เจดอนซานโชก็จ่ายบอลนะฮะตรงกลางสนามจ่ายใกล้ๆเนี่ยแปบอลให้กับ นิโคลัสแจ็กสันนิโคลัสแจ็กสันได้บอลปุ๊บแม่งควบเลยไอ้เหี้ย นะแม่งควบตะบึงปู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  เข้าไปยิงประตูนะครับ แม่งได้แอสซิสต์อะ จากจังหวะจ่ายแบบเนี้ย คือช่วงหลังนะฮะคือสมัยใหม่เอาอย่างนี้แล้วกัน คือแอสซิสต์นี่มันมาทีหลังเมื่อก่อนมันไม่มีใครมานับสถิติแอสซิสต์ไง เนี่ยอันนี้อธิบายให้ฟังนะฮะแอสซิสต์นี่มาทีหลัง เขานับปัจจุบันเนี่ยเขานับใครเป็นคนส่งบอลสุดท้ายให้คนทำประตูผู้นั้นเป็นแอสซิสต์ นี่เจดอนซานโชแม่งให้ นิโคลัสแจ็กสันนิโคลัสแจ็กสันแม่งได้บอลปุ๊บแม่งแตะแล้วควบตะบึง โซโล่เดี่ยวเลยนะฮะโซโล่ไปกระทุ้งตะข่าย ได้แอสซิสต์ คือจริงๆแอสซิสต์ในมุมมองของผมหรือแฟนบอล ในยุคก่อนเนี่ยนะฮะ แอสซิสต์เนี่ยคือการจ่ายให้เพื่อนและเพื่อนแม่งยิงประตูได้เลย ยกตัวอย่างเช่นครอสบอลจากริมเส้น แล้วกองหน้าแม่ง take ตัวโฉบขึ้นมาโขกปุ้งเข้าไปตรงตะข่าย ไอคนครอสบอลเนี่ยได้แอสซิสต์หรือปาดเข้ามานะปาดเลียดเข้ามาแล้วพุ่งเข้าชาร์จพุ่งเข้าฮอส เนี่ยเรียกแอสซิสต์หรือนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย จับแต่ง1-2จังหวะแล้วยิงจับ1ยิง2อะไรแบบเนี้ยโอเคอย่างเงี้ยโอเคควรจะนับเป็นแอสซิสต์ แต่ไอ้ที่ จ่ายบอลให้เพื่อนใกล้ๆระยะ2 3 3 4 หลาแล้วเพื่อนแม่งลากไปยิง ไอ้เหี้ย อย่างนี้เขานับเป็นแอสซิสต์ด้วยนับนะครับ พอผมเอาเรื่องนี้มาพูดคุยสนุกสนานไงตอนไลฟ์กับน้าแมวโอ้โห ก็จะมีนะก็จะมีโกรธไม่พอใจมาหาว่าผมเนี่ยไปดูถูกดูแคลนเจดอนซานโช นะขอโทษนะฮะเจดอนซานโชเนี่ย เห็นไหมฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะเจ้าของเอเนออสออกมาพูดว่าแมนยู ทุกวันนี้ยังต้องผ่อนจ่ายให้กับดอร์ทมุนด์อยู่เลย ค่าตัวที่ซื้อมาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วอ่ะ ยังจ่ายเขาไม่หมดทุกวันนี้ยังต้องจ่ายค่าตัวให้กับดอร์ทมุนด์จ่ายค่าตัวของซานโชให้กับดอร์ทมุนด์ในขณะที่เชลซีเอาไปใช้ สถิติช่วงแรกโอ้โหกระดีกระดาโอ้โหนะฮะสนุกสนานคืนเครง3นัดแรก3แอสซิสต์นะ ล่าสุดเป็นยังไงล่ะนะมี freedom นะพอเจดอนพอมาคัสแรดฟอร์ดไป ซ้อมอยู่กับแอสตันวิลล่ามี freedom โอ้ยไอ้เหี้ย freedom พ่องไอ้สัตว์นะเป็นไงล่ะ ล่าสุดนะครับ สถิติของเจดอนซานโชนะ แอสซิสต์ไม่ได้มา13เกมติดต่อกัน ในทุกรายการ นะครับ13เกมติดต่อกันที่แอสซิสต์ไม่ได้ พูดง่ายว่าแม่งแอสซิสต์ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ <laughs> นะ ยิงประตูไม่ได้18นัดติดต่อกันตอนนี้นะครับลงเล่นให้เชลซีทุกรายการ27นัด โอ้โหไม่น่าเชื่อ ยิงถล่มทลาย2ประตู27นัดทุกรายการ ยิงถล่มทลาย2ประตูแอสซิสต์จาก3นัดแรกนะครับ3แอสซิสต์แล้วก็เว้นช่วงมาจนถึงเกมกับคริสตัลพาเลซเกมล่าสุด แอสซิสต์ได้อีก1ครั้งก็รวมเป็นทั้งหมด3 บวก 1เป็น4ลงเล่น27ยิง2แอสซิสต์4 <laughs> freedom ไหมล่ะมึง นะ ก็ด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้เนี่ยนะพอตอนแรกนี่โอ้โหมากันใหญ่แหมทำหน้าทำตานะฮะแลบลิ้นปลิ้นตาทำหน้าปันจิ้มปันเจ๋อใส่ผม พอช่วงหลัง เงียบ ไม่มีการพูดถึง เมื่อก่อนที่ผมถ้าผมไปแตะต้องเจดอนซานโชถ้าไปแซวหน่อย โกรธไม่พอใจไม่ได้ untouchable โอ้โห untouchable ถุย นะฮะ ทั้งที่ เอาตรงๆผมเด็กผี ถ้าผมจะวิพากษ์วิจารณ์เจดอนซานโชมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดหรือต่อให้ไม่ใช่เด็กผีมันก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ นะครับ แต่นี่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ สังคมไทยแม่งเป็นอย่างเงี้ยแม่งเป็นสังคมดัดจริตชอบอะไรที่แบบ นะชอบอะไรที่แบบ ที่มัน เฮ้ย คือพูดง่ายๆว่าไม่ชอบความจริงเอางี้ดีกว่า นะครับไม่ชอบความจริงอะไรที่เป็นความจริงอะไรที่วิพากษ์วิจารณ์ตามเหตุและผลตามความเป็นจริงเนี่ย มันจะเกิดการรับไม่ได้รับไม่ได้นะมันเป็นสังคมดัดจริตไง ชอบอะไรที่มันหลอกลวงชอบอะไรที่มันแบบโอ้ยสวยงาม นะวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสอะไรแบบเนี้ย แต่พอ ฟอร์มตกพอยิงไม่ได้พอแอสซิสต์ไม่ได้ แม่ง หายเกลี้ยง <laughs> หายเกลี้ยงเอ้ยอยู่ไหนกันนะตอนนั้นมาด่ากูเนี่ยตอนนั้นเราวิพากษ์วิจารณ์จากซานโชก็ด้วยเหตุผลด้วยความตรงไปตรงมาตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นโอ้โหรับกันไม่ได้ นะโกรธโมโห ตอนนี้พอความจริงปรากฏพอทองลอกเท่านั้นแหละ หายเข้ากลีบมะเฟืองไม่ใช่กลีบเมฆ นะ นั่นคือเรื่องของเจดอนซานโช แต่ข่าวที่ออกมา อ้าวเชลซี ทำไมทำแบบนี้ก็ตอนแรกไหนบอกจะเอาไปไงค่าตัวก็ ลดเหลือแค่25ล้านปอนด์เนี่ย นะแต่ตอนแรกก็เห็นชอบชื่นชอบใช้งานนี่โอ้โหใช้ลงตัวจริง ตลอดเลยอ่ะเฮ้ย ไปไปมาอยู่ดีๆมาตีมือบอกเอ้ยไม่เอาแล้วยอมเสียค่าปรับคือพูดง่ายๆว่าเชลซีอ่ะ จะประหยัดเงิน25ล้านปอนด์ นะครับคือไม่เอาแล้ว ผิดนะยอมทำผิดข้อสัญญาผิดข้อตกลง ผิดข้อตกลงก็ต้องเสียค่าปรับ5ล้านปอนด์ก็แทนที่จะไปเสีย25ล้านปอนด์เสียแค่5ล้านปอนด์เท่านั้นเองโอ้โห สุดๆนะอันนี้ต้องยอมรับนะฮะทีมทำงานของเชลซีเนี่ย เก่ง นะครับทำธุรกิจเก่งมาก นะครับแล้วก็ใช้เงินเยอะแต่ ไม่ได้ขาดทุนอะไรมากมายแถมมีกำไรต่างหากอันนี้เห็นชัดเลยนะมาลากมายาวตั้งแต่ยุคของ เสี่ยหมีแล้วก็จนมาถึงยุคของท็อดโบลีก็ยังโอเคใช้เงินกว้านซื้อผู้เล่นคนนู้นคนนี้มาสะสมไว้แต่งบดุลเนี่ย ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเห็นไหม เขาก็หา ทางออกจนได้อะ กู ดันทำข้อตกลงว่าบังคับซื้อ25ล้านปอนด์ยืมมาแล้วต้องบังคับซื้อต้องจ่ายเงินให้แมนยู25ล้านปอนด์แต่ถ้าเราไปผิดข้อตกลงเราเสียแค่5ล้านปอนด์ยอม นะยอมเฉือนเนื้อ นะ เฉือนเนื้อส่วนน้อยดีกว่า อันนี้ก็ต้องยอมรับนะอ่ะเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการทำการค้าการขาย แมนยูก็ เป็นอีกหนึ่งบทเรียนเห็นไหมถ้าไม่ละเอียดไม่รอบคอบเพียงพอก็จะไปเสียรู้ให้เชลซีอีก ปัญหาตามมา คือเจดอนซานโชเองเนี่ยแหละครับ ไอ้คำว่า freedom เนี่ยมึงติดตัวไปจนตาย ทะลึ่งไป เม้นนะทะลึ่งไปแสดงความเห็น อะไรที่มัน เหมือนไปแบบ เอาตรงๆนะ มึงก็กวนตีนเด็กผีไอ้สัตว์ นะถ้ามันแบบอุ้ย มาคัสแรดฟอร์ดได้พบอิสรภาพแล้ว freedom โอ้โห Braveheart วิลเลียมวอลเลสพอวิลเลียมวอลเลส เป็นไงล่ะ พอทีนี้เชลซีเขาไม่เอามึง เขาถีบหัวมึงกลับมาที่เดิมสัญญามึงเหลือกับแมนยูต้อง2 ปีไอ้สัตว์ นี่อยู่ยังไง แล้วดูแล้วไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของรูเบนอโมริมแน่ๆ นะครับฝีเท้าเอาตรงๆมาก่อนผมโคตรชอบเลยแต่พอเห็นนิสัยพอเห็นคุณภาพการเล่นแบบนี้แล้วก็ ผมบอกให้เลยว่าอยู่กับรูเบนอโมริมไม่มีประโยชน์ครับเล่นตำแหน่งไหน วิงแบ็กตัดทิ้งไปเลยมึงเล่นไม่ได้วิงแบ็กมึงเล่นไม่ได้เล่นเกมรับมึงเล่นไม่เป็น มิดฟิลด์ตัวรุก2ตัวอยู่หลังศูนย์หน้าโอ้โหตอนนี้เอาตรงๆนะ อเลฮันโดคานาโชดีกว่าเยอะ อย่าว่าแต่คานาโชเลย อาจารย์ดูอะรู้จักว่าวะ โจชัวเซิร์กซี่อะดีกว่า จริงไม่ได้เข้าข้าง นะครับทีเนี้ย แล้วจะอยู่ยังไงก็ดันไป freedom อะ freedom นะดันไปแบบ อวดอุตริไว้ดันไปมีเรื่องกับ ผู้จัดการทีมคนเก่ากูซื้อคนใหม่เขาก็รู้ เห็นไหมก็ ชิบหายด้วยกันทั้งสองฝ่าย นักเตะ เจดอนซานโชก็ต้องกลับมาอยู่กับแมนยู แมนยูได้เงินมา5 ล้านปอนด์ค่าเช่า นะถือเป็นค่าเช่าแต่ จะใช้ประโยชน์เจดอนซานโชยังไงอ่ะก็เดี๋ยวคงต้องหาทางปล่อยยืมไปทีมอื่นอีกนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มีใครเขาอยากจะได้อีกหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวไป freedom อะไรแบบนี้อีก นะเห็นไหมแมนยูก็เอาก็ได้ส่วนเกินกลับไปอีกแล้วตอนแรกนึกว่าจะขจัดทิ้งได้ที่ไหนได้ นะได้ส่วนเกินกลับมาได้เงินมาแค่5 ล้านปอนด์ แต่ตอนนี้ต้องเอาหมดครับ <laughs> อ่ะก็ไม่เป็นไร นะผมมองว่าแมนยูคง เดี๋ยวก็หาทางออกเขาได้เองอะไม่เดือดร้อนอะไรหรอกไอ้คนที่เดือดร้อนอะมึงนั่นแหละ <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ freedom ไหมล่ะมึงไอ้สัตว์